คนลาวช่วยกันร้องคุณผู้ชมคนไทยถูกโจ 17 นะลูกเศรษฐีชนเสียชีวิต แต่ไม่ได้รับความยุติธรรมในลาวค่ะ ก่อนจะไปฟังเรื่องราวทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 สิงหาคมค่ะ Facebook นะคะน่าจะชื่อโจเซฟคุณผู้ชมอัครวงศ์มีการโพสต์ค่ะภาพรถเฟอร์รารี่สีขาวเกิดอุบัติเหตุ หน้ารถเนี่ยพังยับเยินเลยนะคะ แต่พอดูป้ายทะเบียนเนี่ยก็พอรู้ได้ว่าเหตุการณ์เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นที่ไทยแต่เกิดขึ้นที่สปป.ลาวนั่นเอง พร้อมกับได้มีการอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ บอกว่าเจ้าของรถเฟอร์รารี่คันดังกล่าวเนี่ยเป็นลูกเศรษฐีชาวลาววัย 17 ปีเท่านั้นเอง ซึ่งขับรถชนช่างภาพคนไทยที่อาศัยอยู่ในลาวนะคะจนเสียชีวิต แต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมเรื่องนี้คดีไม่คืบทำให้ชาวลาวที่รับรู้ถึงเหตุการณ์ต่างพากันโมโห และก็ออกมาโพสต์เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนไทยที่เสียชีวิตค่ะ แล้วในขณะที่คนไทยคุณผู้ชมที่รับรู้เรื่องนี้ต่างก็เข้าไปขอบคุณคนลาวนะคะที่ไม่นิ่งเฉยต่อเหตุการณ์ ขอให้ผู้เสียชีวิตได้รับความเป็นธรรมและในเมื่อกล้าขับรถหรูทั้งที่อายุยังน้อยนะ ผิดกฎหมายไม่มีใบขับขี่แน่นอน ก็ต้องกล้ารับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น อีกประเด็นหนึ่งเลยค่ะ ก็คือคนขับอายุต่ำกว่า 18 ปีพ่อแม่ต้องรับผิดชอบกับเรื่องนี้ด้วย เราลองมาดูความเห็นชาวเน็ตลาวกันนะคะว่าเขามีการแสดงความเห็นอย่างไรกันบ้างค่ะ อย่างท่านแรกคุณผู้ชมเขาก็บอกว่าตอนที่ประธานอายุ 17 เนี่ยนะมอไซค์ยังไม่ใช่ของตัวเองแต่อายุ 17 ปีตอนนี้มีเฟอร์รารี่แล้วครอบครัวขายม้าหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะว่าพิมพ์หมายความว่ายังไงค่ะ ต่อมาท่านที่2นะคะบอกว่าเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี พ่อแม่ต้องรับผิดชอบ มีโทษหนักมากที่มีความผิด เพราะว่าพ่อแม่ซื้อรถมันคือความรับผิดชอบของพ่อแม่ค่ะ ต่อมาท่านที่3นะคะบอกว่านี่คือประเทศของเขา แต่ก็อยากให้ตำรวจไทยเนี่ยช่วยกันจัดการให้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะท่านที่ 4 ก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นลูกชายคนรวย ท่านที่ 5 บอกว่าสาธุขอให้สิ่งที่มันทำเนี่ยกลับคืนสู่ครอบครัวของมันในชาตินี้เลยนะคะ เพราะว่าปล่อยให้คนอายุต่ำกว่า 18 ปีขับรถแบบนี้ถือว่าด้อยค่าค่ะ ต่อมานะคะท่านที่ 6 เขาบอกว่ารวยเท่ากับรอดค่ะ ก็ต้องรอดูว่ามันจะรอดจริงไหมนะคะ เพราะว่าเรื่องดังแล้วตอนนี้ท่านสุดท้ายท่านที่ 7 ที่เป็นคนลาวนะบอกว่าการทำให้คนอื่นเสียชีวิตเนี่ยกฎหมายต้องลงโทษให้กับผู้ทำความผิด ต้องให้ความเป็นธรรมให้กับคนต่างชาติให้กับครอบครัวผู้สูญเสีย คนลาวรักคนไทยที่มีน้ำใจมาเที่ยวลาวเนี่ยขอให้คนเสียชีวิตเนี่ยไปสู่สุคตินะคะคุณผู้ชม ส่วนด้านคนไทยที่เข้าไปขอบคุณคนลาวเนี่ยก็บอกขอขอบคุณน้ำใจนะ จากพี่น้องชาวลาวทุกท่านเลย ที่เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนไทยค่ะและอีกท่านนะเขาก็บอกว่าคนไทยหลายคนเนี่ยติดตามข่าวอยู่นะคะ หวังว่าคนไทยที่เสียชีวิตในลาวโดยผู้ขับรถชาวลาวอายุ 17 ปีคนนี้เนี่ยคนไทยท่านนี้จะได้รับความยุติธรรมนะคะถ้าเรื่องเงียบไปเฉยๆเกรงว่าจะยิ่งเป็นการทำลายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพิ่มเติมเข้าไปอีกค่ะ และเรื่องนี้คุณผู้ชมก็ต้องบอกว่ายังคงต้องติดตามกันต่อไปนะ เพราะว่าคนไทยยังไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ ฝากช่วยกันติดตามเรื่องนี้ด้วยนะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวลาวที่ออกมาช่วยด้วยค่ะ